สงขลา
สงขลาชนะ
อยู่ติดกับปัตตานีค่ะ
เริ่มแล้วนะคะ
อืม
อย่านอกเรื่องเลยเอาในเรื่องดีกว่าเวลามีไม่เยอะ
อ่า
จะคุยทางบ้านค่อยว่ากันอีกที
ไม่ใช่จะถามอะไรก็ถาม
อ่ะก็สัมเพเหระต่อ
อ่ะสัพเพเหระก่อนแล้วแล้วแล้วต้องทำยังไงกับที่มีอยู่ที่บ้านแม่นางกวักนางรัก
เออเอาต่อเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่
อืมก็มีทางเดียวก็ที่พูดกันไป
คือไว้วัด
ง่ายที่สุด
ไปฝากไว้เลย
ฮะ
ไม่ใช่เอาใส่กล่องแล้วไปฝากข้างๆรั้ว
อาจารย์ได้ยินว่าฝังฝังเมื่อกี้
ฝาก
เออ
ฝากไว้ข้างรั้ว
เราไปฝัง
ท่านนี้ถวายใหม่ได้ปะเมื่อวานใครคาอะไรก็อย่าลืมแล้วกันนะ
เออนี่ได้ปลาช่อนเลย
อืมให้แล้วกัน
มันก็เบาขึ้นนะ
อ่าเดี๋ยวมันจะถอน
ก็ปวดปลาช่อน
ไม่ใช่ มันไม่ไม่ไม่ก็คือเมื่อตอนบ่ายตอนเย็นเนี่ยคือเล่าให้ฟังที่พ่อไปกับลูกคนนั้นที่ตลาด
อ๋อปลาช่อนที่มันโดดมาจาก
กระโดดมาหา
มันมีปลาช่อนอยู่ในกลุ่มเนี่ยก็ขายไง
อืม
ทีนี้พอผมเดินไปเนี่ยมันกระโดดปุ๊บ
ออกมาเลย
อ่ามันกระโดดออกมาก็ตกจากตรงนั้นอ่ะทีนี้มันก็อยู่ในใจผมตลอดเลยพอไปถึงบ้านดูลูกทำไมเราไม่ซื้อปลาช่อนตรงนั้นไปปล่อยอีกแต่มันสายไปแล้ว
อืม
คือปัญญามันเกิดช้ามากเลยมันเกิด
เออ
มันไปถึงบ้านแล้วหนึ่งคือก็อยู่ในใจตลอดว่าจะทำยังไงเราก็ปกติไม่อยากซื้อปลาเป็นไปกินเลยแล้วก็ไม่เคยที่จะซื้อแหละ
อ่ะ
แต่พอมันกระโดดขึ้นมาเนี่ยมันเอะใจพอเอะใจกลับไปถึงบ้านมันก็อยู่ในใจว่าทำไมคิดถึงปลาช่อน
อืม
เนี่ยเนี่ยมันก็เลย
มันอาจจะเกี่ยวเนื่องกันเขามาบอก
ก็นั่นแหละโยมก็บอกว่าก็ให้เขาพี่เขาแผ่เมตตาเสีย
มันจึงสะกิดใจเรา
แล้วบอกว่าถ้าเกิด
ถ้ามันไม่ต้องไม่มีกระแสที่มาสัมผัสเราไม่มีทางที่จะคิดถึงกัน
โทษนะสามคนนี้ไปนั่งฝั่งนู้นใกล้ๆอาจารย์อยู่ฝั่งนู้น
อ่าพระเดี๋ยวขึ้นมา
เอาขยับไปอีก
อ่าตรงนี้
คือเอาย้อนได้ยินอยู่วะ
อ่าโอเค บอเธอซ้อนซ้อนหลังพ่อเธอหน่อยนะเธอขึ้นหน้ามาหน่อยเนี่ยเออเดี๋ยวกลัวสาวๆจะเห็นนะเดี๋ยวเห็น ยูทูบ นะ
เดี๋ยวได้ออก ยูทูบ ไม่รู้เรื่อง
ได้ออก ยูทูบ ไปทั่วเลยนะ
เออนั่นแหละนี่เล่าพระอาจารย์ฟังเมื่อนั่งคุยกันก็ ก็มันเอะใจขึ้นมาก็ก็อยู่ในใจตลอดทำไมมันมันไม่หายไปสักที
ขยับขึ้นมาเดี๋ยวจะได้ยินชัดๆ
เนี่ย ก็ถึงบอกเออวันนี้ให้ปลาช่อนตลอด
อ่า
ก็ก็คือรู้สึกว่าเออให้ให้ให้มาโมทนาบุญ
อืม
ไม่ว่าเรื่องอะไรนะอุทิศเหมือนที่อาจารย์บอกว่าส่งไปเลย
อ่าใช่
กับสิ่งนั้นนะนะ มันก็เลยก็เลยวันนี้ก็ก็ทั้งวันแหละ
อืม
เออเออมันก็เบา
มันจะ ถ้ามันสบายใจเราก็แสดงว่าเขาสบายใจ
เออ
อ่า
ก็กลัว
ในสิ่งที่เขาติดขัดเอาไว้
เออเมื่อก่อนก็บอกถ้าเกิดเราติดอยู่เกิดจิตเราหลุดเราไปคิดถึงปลาช่อน
อ่าหรือว่าที่เราให้เขาไปพอแล้วอย่างนี้นะ
ที่ที่จะไม่ อืม
อ่ากระแสตรงนี้มันจะตัดออกเอง
อ๋อ
อ่ามันจะตัดออกโดยอัตโนมัติถึงเขาจะสุขอยู่หรือทุกข์อยู่ก็ตาม
อืม เพราะเราให้ไป
ถ้าเราให้เขาพอแล้ว
อืม
เราจะไม่นึกถึงตรงนั้นเลย
ถูกต้องก็คือกระแสมันจะตัดออกเลยโดยอัตโนมัติ
เหมือนเราจะลืมไปเลย
ถูกต้อง
เนี่ยมันมันติดมันติดมันอยู่ๆมันก็ไม่น่าเกี่ยวกับเราเลยนะแต่ทำไมมันมา
อ่ามันจะเป็นลักษณะนั้น
อยู่ดีมันก็ขึ้นมา
ติด เนี่ยไปกับลูกชาย
อืม
ลูกชายก็
ใช่จำได้
อ่าลูกชายก็จำได้อยู่
อืม อืมนั่นแหละนั่นแหละ
ผ่านไปปั๊บ
โดดจากเลย
อืม
โดดอะในตลาดนะแล้วเขาก็จะฆ่าเขาด้วยไง
อืม
เขาจะขายฆ่าอย่างเงี้ยเราก็ เนี่ยตอนวันเนี้ยมันก็เลยคุยกันยายก็เลยคุยถึงปลา
อืม
<laughs> ที่มันอยู่ในใจจริงเราไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะไม่ทำอะไรก็เลยแต่ทำไมมันอยู่อย่างนั้น
แล้วเรายังไม่ได้ช่วย
อืมเพราะเราอาจมีความผูกพันกับเขามา
อ่าเนี่ยไม่รู้นะเขามาแล้วแล้วเขาต้องการที่จะ ที่จะมาทำอะไรให้เรารู้สักอย่างนะ
อ่าใช่ใช่อาจจะนิมิตให้เรา
นี่เราเราเองก็ไม่
แต่ที่แน่ๆคือเขาต้องตาย
อ่า
เขาตายวันนั้น
เราตายวันนั้น
นั่นแหละเห็นไหมล่ะ
คือคือนั่นแหละที่ผมมองว่าเขาตายแน่ๆแต่ทำไมผมไม่ช่วยเขาขณะที่เขาโดดมา
อ่า นั่นแหละ อืมนั่นแหละ
มาออกมาจากตรงนั้นน่ะแล้วก็มาอยู่เนี่ยผมก็เดินผ่านเฉยแต่ว่า คือใจก็ไม่อยากจะซื้อปลาเป็นไปกินไง
อืม
แต่ลืมไปว่า
แต่ทำไมครูคิดไม่ถึงว่าเอาไปปล่อยก็ได้เออ
เออ เออคือไม่ไม่คิดว่า
เออเออมันก็เป็นกรรมของเขาอีกเหมือนกัน
เออ เออเราเราปิดประตูนั้นเลยนะ
อ่ะ
พอพอปิดประตูปั๊บพอมาถึงบ้าน มันเลยคิดย้อนอยู่นั่นแหละว่าทำไมเราไม่ซื้อมาปล่อยเสียเห็นอยู่นึกถึงปลาตัวนั้นตลอดเลย
อืม เออนั่นแหละ
เออเนี่ยเนี่ยมันมันมันเลย ไม่รู้เป็นไรมันติด
ตอนนี้เป็นยังไงแล้ว
ก็เนี่ยวันนี้ก็ ก็มีอะไรถวายพระอาจารย์ก็สาธุ ก็อุทิศอุทิศให้ตัวนั้นก็รู้สึกดีดีขึ้น
อืม
เป็นความรู้สึกที่ดีที่ดีขึ้น รู้สึกว่ามันมันได้ เอาของที่เก็บออกมาเนี่ยมา
มาขยายแจกจ่ายอ่า
มาเออมาแผ่มาอะไรไม่ต้องไปเก็บอะไรอะไรเงี้ยแม้จะเห็นอยู่แต่ว่ามันก็โอเค
อืม
เหมือนกับของกลางที่อาจารย์ว่าแหละมันก็
อ่า
อาจจะ ไม่ยึดมากนักแล้วเออไม่เป็นไร ออกมาจากกล่องจากหลุมจากรูจากอะไรที่มันอยู่เนี่ย
อืม
ออกมาแล้วก็ให้เรนเดียร์เขา
เออ
แต่ไม่รู้ว่ามันยังไงนะ <laughs> ก็คิดได้แค่นั้น
อ่าก็เอาแค่นั้น เอาเท่าที่รู้
<laughs>
แล้วเวลาแผ่เมตตาที่อาจารย์บอกว่า มันจะสร้างขึ้นมา
ขยับไปอีกขยับอีกขยับขึ้นมาอีกอาจารย์ไม่ได้ยินถ้าอยู่ไกล
เออ
อ๋อ
พูดดังก็อยู่ไกลก็มีวิธีเดียว
เวลาพระอาจารย์บอกว่าจะแผ่เมตตาแล้วมันมันจะซ่านขึ้นมาก่อน
อ่า
ความซ่านตรงนั้นมันจะเป็นอาการ
มันก็เป็นเหมือนกับมัน บอกเราในขณะหนึ่งเหมือนกันในขณะที่เราแผ่ หรือจ่ายบุญ
ขนลุก
เอ่อขนลุกขนพองอย่างนี้เหมือนกับเวลาเรานั่งสมาธิจิตกำลังจะสงบเนี่ยมันจะมีความยุบยุบยิบยิบในในกาย อ่ามันจะแสดงออกทางร่างกายอย่างนี้ เหมือนกับเป็นมันโยกมันคลอนมันไหวอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นอาการของกายทั้งหมดเลยที่แสดงออกมาเกี่ยวกับการกระทำทางธรรม
อืม
นะก็เหมือนกับตอนที่เราแผ่เมตตาแจกบุญจ่ายบุญอย่างนี้อ่าถ้าคนไหนที่สภาวะมันสร้างแรงแสดงว่าโอ้ไม่ต้องถามเลยไปไกล
ถึง
อ่าไปไกล แต่ถ้าคนไหนที่จ่ายบุญแจกบุญแล้วมันสภาวะมันอยู่เฉยๆอย่างนี้ไอ้ความคิดนี่มันไม่วิ่งเลย นะบางทีไม่ทันอย่างนี้สติตัดปั๊บตัดปั๊บตัดปั๊บเบลอ
นั่นแหละผมไม่เห็นสร้างสักที
เห็นไหม
ไม่ไม่ไม่ในกรณีของพี่คือพี่เขาจะรับรู้ได้ว่ามันโล่งเบา
มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น
มันคนละอย่างกันแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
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 ต้องดูว่าของเราคืออะไร
อืม
นั่นแหละแต่จะรู้ได้
มันเป็นที่สภาวะจิตไอหยาบบ้างละเอียดบ้างเหมือนกัน
อืมอืม
อันนี้ถ้าจะรู้ถ้าจะพูดเอ๊ะ
อืม
อืม
คือเออคือนึกถึงสมาธินะนึกนึกถึงอย่าง
อืม
คือปกติก็นั่งสมาธิ คือว่าบ่อยๆดีกว่าอะไรประจำบางทีมันก็ไม่ใช่
อืม
เว้นบ้าง บางครั้งก็มันอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยพอนั่งแล้วเนี่ย น้ำตามันไหลตลอดเลย
อืม
มันไหลออกมาเองนะ
อ่า
จนจนนั่งเสร็จนั่นแหละมันเออขอวันนี้มันไหล มันไหลจนน้ำตา
เออแล้วแล้วเหตุการณ์นั้นมันเป็นยังไง
ครั้งแรกเลยเนี่ยผมนึกถึงแม่มั้ง
อ๋อ
แล้วผมทำอะไรกับแม่ทำอะไรกับแม่แม่ไหม แล้วพอหลังจากนั้นมันไม่ไปอื่นเลยมันไหล จนออกจากสมาธิเลย
เออ
ไม่รู้มัน ไปหลงอะไรหรือเปล่าหรือยังไงถ้าอย่างเงี้ย ถ้ามันเกิดอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นอาการอย่างนี้
อืม
อืมอ่าแล้วมันมันแต่ก่อนหน้ามันคิดถึงแม่
อ่า
เออแล้วมันก็คิดมาเรื่อยเลย
อ่า
อย่างนี้ไหมแต่เรานั่งอยู่
ใช่ ใช่
เออสภาวะจิตมันอาจจะอ่อน
อืม
นะตอนนั้น อ่อนไปตามไอ้กระแสที่เราคิดขึ้นมา
อืม
เออ แล้วมันเป็นยังไง
ก็คือใน
อยู่สุขสบาย
ในความรู้สึกผมเนี่ย คือในในทุกๆปีที่ผมผมกลับบ้านเนี่ย ผมจะไปกราบแล้วก็ไป
อืม
ทำอะไรให้แม่ซื้อผ้าอะไรเงี้ยแล้วก็จัดอาหารที่ดีๆพวกเราที่ทำได้เนี่ย
อืม
ให้แม่กินทุกๆครั้งนะครับพ่อกับแม่เนี่ย
อ่า
พอวันนั้นมานั่งแล้วมันนึกถึงอย่างเงี้ย แล้วน้ำตามันไหล
อ๋อมันนึกถึงไอ้สภาวะที่เราทำมันเป็นปีอันนี้
อย่างนั้นนะ
มันปิติน้อม
เอออันนี้คือมันเป็นปีติสร้างในขณะที่เราได้ทำความดีกับแม่ตัวเอง
อ่า
อืมอืม
เหมือนกับมันเป็นการได้ตอบแทน พูดง่ายๆเลยเออนั่นแหละ
แต่มันไม่มีอะไรใช่ไหมมันแค่
ไม่มีอะไร อ่าก็เป็นปีติที่เกิดจากแม่นั่นแหละ
อืม
ที่มันไหล
อืม คือผมพูดกับแม่คือมันรวมพ่อด้วยนะ
อ่า นะมันก็ต้อง
ก็ก็ก็คือพูดแม่อย่างเดียวแต่ก็คือรวมรวมพ่อด้วย
เออมันก็รวมกันอยู่แล้วพ่อกับแม่มันก็ติดกัน
<laughs> แต่ว่าอะไรแต่ไม่ได้คิดถึงพ่อเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ไม่ใช่แต่ว่า
เออ อืม
คือคือ
มันมี เออก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันเนี่ย เออนั่งสมาธิแล้วน้ำตาไหล
อืม
อันนี้อาจารย์จะเปรียบให้ฟังไอไอแต่ว่าเขาก็สึกไปแล้ว
อ่า
อืมเขาก็เป็นพระบวชมาเลย